สวัสดีครับสำหรับท่านที่กำลังศึกษา และสะสม หลวงพ่อปานนะครับ ผมเชื่อแน่นอนเลยว่าก่อนที่ท่าน จะศึกษาเนี่ย ก็คงจะโดนเหมือนกันนะครับโดนเหมือนกันก็คือ ค่อนข้างที่จะดูยากนะครับดูยากมากหลวงพ่อปาน ถามว่าเนื้อดินดูยากไหมนะครับถ้าเราไม่มีพื้นฐาน ดูเนื้อดินก็โดนแน่นอนครับยาก นะครับดูยากมาก แต่ถ้าเราพอมีพื้นฐานสักหน่อยนะครับมันก็จะดูง่าย ผมก็จะมาแนะนำเคล็ดลับนิดนึงนะครับที่คิดว่า อาจจะเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยสำหรับท่านที่ กำลังศึกษาอย่างน้อยๆก็ ฟังไว้นะครับ ฟังไว้แล้วก็ไปเปรียบเทียบดูนะครับจะเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างอันนั้นก็แล้วแต่เนาะลองไปฟังดูนะครับ สิ่งที่ผมใช้พิจารณาเนี่ย หลวงพ่อปานนะครับหนึ่งละผมจะดูพิมพ์ทรงนะครับพิมพ์ทรงถูกต้องไหม นะครับหน้าไม่บูดไม่เบี้ยวไม่ไม่ผิดรูปเสียรูปนะครับ สองผมจะดู ความลักษณะของพิมพ์ว่าเป็นการถอดพิมพ์ไหมนะครับ ดูตรงนี้นะครับถอดพิมพ์ดูตรงขอบเนี่ย ขอบนี้ของท่านนะครับที่ว่าเป็นมุมตัดตรงนี้นะครับ จะต้องตรงนะครับไม่เป็นลักษณะเหมือนมนมนโค้งๆนะครับ มนมนโค้งๆอันนั้นนะวางได้เลย ต้องเป็นเหลี่ยมๆตัดตรงๆเงี้ยนะครับ ถ้ามีอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็โอเคละนะครับสาม ดูเนื้อหานะครับทีนี้ เราจะดูเนื้อหากัน จำไว้เลยนะครับหลวงพ่อปานนะครับผมมันจะมีทั้งเนื้อหยาบและเนื้อละเอียด ถ้าเป็นเนื้อหยาบนะครับก็จะง่ายหน่อย เราจะเห็นความกร่อนของเนื้อนะครับที่พอมีให้เห็นนะครับ เห็นไหมครับตรงหน้าอกของพระกับหน้าเนี่ยจะมีความกร่อน ก็คือคล้ายๆกับว่าเนื้อท่านมีการ หลุดล่อนนะครับหลุดล่อน ทำให้เห็นเป็นเม็ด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 กรวดเล็กๆโผล่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ พระหลวงพ่อปานถ้าจะให้ดีนะครับให้มีเม็ดกรวดเม็ดอะไรนะครับ ขึ้นมาหน่อย นะครับลอยขึ้นมา เพราะอะไรครับเพราะว่า เนื้อของ พระเนี่ยนะครับเวลาท่านหดตัวนะหดตัวลงไปเนี่ย หินหรือว่าเม็ดกรวดเนี่ยท่านยังอยู่ที่เดิมนะครับมันหดตัวลงแต่ว่าหินนี้ไม่ได้หด ทำให้เกิดเป็นเม็ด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 ให้เราเห็นเป็นรอบๆนะครับ อันอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นจุดสังเกตได้ แต่ถ้าเรียบกริบแล้วนะครับไม่มีเม็ดไม่มีอะไรเลยอันนั้นก็ผิดสังเกต นะครับอันที่สี่ ดูผงนะครับดูผงอุด ผงอุดตัวนี้นะครับอันนี้ผมจับยากเนาะ ผงอุดนะครับมันจะมีทั้งสีขาวและสีเทา นะครับไม่ว่าจะสีขาวหรือสีเทาเนี่ย หากว่ามีเนื้อเปิดนะครับควรจะเห็นเป็น มีเม็ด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 คล้ายๆกับว่าเม็ดมวลสารนะครับของของหลวงปู่ท่าน ของหลวงพ่อปานท่านได้ลงไว้นะครับ ตัวที่ห้าดูด้านหลังนะครับดูความเป็นธรรมชาติ อันนี้นะครับจะมีรอยนิ้วมือนะครับ กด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 แล้วก็มีดำดำดำพวกเม็ดอ่า เขาเรียกว่าอะไรคล้ายๆลานะครับ เกิดจากความเก่าที่พระอายุประมาณร้อยปีเนี่ย มันจะมีบ้างแต่ไม่เยอะเหมือนพระกรุแต่มีนะครับ แต่มีต้องมีแน่นอน นะครับ ถ้ามีลักษณะทั้งห้าองค์ประกอบนี้นะครับ ก็ ถ้าเรามีพอมีกำนี้กำลังหน่อยครับ ก็เก็บได้เลยนะครับโอ้ยไหลไหลครับไหล โทษทีนะครับ อันนี้ไม่ได้มีอุปกรณ์ช่วยเนาะก็เลยอาจจะสั่นๆซะหน่อย นะครับ เดี๋ยวไว้วันหลังเดี๋ยวผมจะ ขยายเนื้อให้ดูนะครับ อันนี้เป็นเคล็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ผมเก็บเนาะนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ